สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านเดินทางมาสัมผัสบรรยากาศท่ามกลางป่าภูเขาอย่างเช่นเคยนะครับ ทุกคน นี่ วันนี้มาถึงหมายเช้าหน่อยนะครับ มาถึงได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ทุกคนก็ รอ หมอกนะครับ หมอกลงแรง มากๆเลยนะครับ หมอก แบบว่าหมอกมาเต็มเลยนะครับ ก็เลยรอให้หมอกจางๆ ตอนนี้หมอกเริ่มจางแล้วนะครับ ทุกคน นกป่าช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นนกที่รวมฝูงนะครับ ผม เข้าฝูงรวมฝูงเกาะกลุ่มนะครับ เวลาเรามาต่อพะเนียดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะ มันไม่ค่อยอยากจะเถียงนกต่อเรานะครับ มันก็จะเข้ามาร่วมต้นเฉยๆนะครับ แล้วก็นั่งเฝ้าอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคน อ่ะวันนี้ผมก็เลย เอาเป็นนกต่อดินมาแล้วกันนะครับ นี่ วันนี้เอาเป็น
นกฝึกต่อดินนะครับ
สายมาเลนะครับ แต่ว่าเป็นลูกเกิดในไทยนะฮะแล้วก็ เจ้าหยกเพชรนะครับ นกพะเนียดมา2ตัวนะครับพะเนียดตัวหนึ่ง แล้วก็ต่อดินอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีแต้มหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดติดตามไว้ให้กันด้วยเด้อครับ กดไลค์ให้กันเนาะหนึ่งปลายนิ้วของท่านคือหนึ่งกำลังใจครับ นี่ เช้านี้ก็ชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับผม หมายนี้น่าเล่นมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็ มา10คนก็เล่นได้10คนเลยนะครับ ไม่ว่าจะพะเนียดนะครับ หรือต่อดิน หมายมันกว้างครับทุกคน หมายกว้างต้นไม้เดี่ยวๆอะไรเยอะ แล้วก็นกมันก็จะเข้าไปนอนตามภูเขาตามอะไรอย่างนี้นะครับพุ่มไม้อะไรอย่างนี้นะฮะ สายๆหน่อยมันก็จะขันโต้กันนะครับ แล้วก็ลงกิน ช่วงนี้นกดินน่าจะมีผลงานดีหน่อยนะครับสำหรับท่านใดที่เล่นนกต่อดินก็จะ มันหมานกันหน่อยนะครับ เพราะว่านกมันรวมฝูง เราก็จะรู้จุดนกมันลงนะครับเราก็จะต่อได้ง่ายนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็รอลุ้นรอติดตามนะครับ ว่าจะทำแต้มได้สำเร็จหรือเปล่าสำหรับนกต่อดิน แล้วก็นกพะเนียด <laughs> แต่ว่าผมก็จะเข้าไปเล่นตรงนู้นนะครับ ทุกคน เพราะว่านกมันขันอยู่ด้านโซนด้านนู้นนะฮะ โซนนี้ยังไม่ขันนะครับแต่กี้ก็มีบินออกไปจากต้นไม้อยู่นะครับ มาจอดนี่ต้นนี้ก็บินออกไปนะครับ ต้นที่ผม มาจอดรถไว้นะครับ นี่ ก็บินออกไปคู่หนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ขันแถวนี้ แต่ว่านกโซนด้านนู้นจะขันไปก่อนนะครับ ไป เราลุ้นเราติดตามทุกคนว่าจะมีแต้มหรือเปล่าสำหรับเจ้าหยกเพชรแล้วก็เจ้า
แล้วก็นกต่อดินนะครับ
ทุกคนก็ ตอนนี้เจ้าหยกเพชรนะครับ มีนกป่าเข้าร่วมนะครับ นกต่อดินยังไม่โยนนะครับ นกต่อดินยังไม่โยน แต่ว่าผมขึ้นเจ้าหยกเพชรไว้ก่อนไง ทีนี้นกป่ามาเถียงแล้วครับมาเถียงเจ้าหยกเพชรแล้วเป็นเสียงใหญ่สองกุกนะครับ มีขลมนิดหน่อย รอลุ้นกันว่าจะร่วมต้นหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าหยกเพชรนกพะเนียด <laughs> เริ่มเถียงแล้วครับ แต่ว่านกดินยังไม่ขันโยนนะครับ ยังจิกหญ้าเล่นอยู่ นะรอลุ้นครับ จะเป็นยังไงสำหรับทริปวันนี้นะครับ รอลุ้นครับ มาทุกคนก็ ตอนนี้ก็จะเป็น หลักที่2แล้วก็ไม้ที่2นะครับผมสำหรับพะเนียดแล้วก็นกต่อดินนะครับอ่ะสภาพไม้ ก็จะประมาณนี้ครับครึ้มๆหน่อยนะครับอากาศวันนี้ นะฮะ อันนี้เขาจะชาวบ้านเขาจะทำเป็นร่องสวนก็พอมีที่ปักนกดินนะครับผมเอาเจ้าหยกเพชรไปขึ้นไว้นู่นนะครับนกมันรวมฝูงนะไม่ยอมตีอ่ะทุกคน ส่วนนกดินก็ไม่ลงนะครับ ลงมาก็แบบ ไม่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปักไอ้ นี่นะฮะ เจ้าแซมสัน ปักไว้แถวนี้แล้วก็จะไปซุ่มอยู่ต้นไม้ ต้นนั้นก็นกก็น่าจะบินมาเกาะอยู่หรอกครับดูท่า ให้นกมันลงกินลานนี้นะครับ ก็เอาเจ้าหยกเพชรใส่ไว้นู่นแล้ว ก็รอลุ้นกันนะครับทุกคนว่าจะมีแต้มหรือเปล่านี่เป็น ไม้ที่2แล้วครับไม้แรกไม่ยอมตีนะครับเจอหลิวตันด้วยนะครับหลิวเกือบตัน ดันหลุดมากุ๊กหนึ่งนะครับ เสียดายอ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นครับรอลุ้นรอติดตามครับ ดูนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะ พักเที่ยงกันนะครับเดี๋ยวไปหารับประทานข้าวกินอาหารก่อนนะครับทุกคน โอ้โหนก วันนี้นะครับ เจ้าหยกเพชรนกเล่นสามไม้นกเข้าร่วมต้นไม่ใช่ร่วมต้นสิเถียงนะครับ อยู่สองไม้นะครับอีกไม้หนึ่งเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็หนีไป นะครับส่วนนกฝึกดินนะครับนกฝึกต่อดินก็ น่าจะตื่นป่าอยู่นะครับทุกคน ตื่นป่าอยู่วันนี้ก็ลงไป3หลักแล้ว4หลักแล้วนะครับ ก็ยังตื่นป่าอยู่ นะครับก็น่าเสียดายนกช่วงนี้มัน ไม่ค่อยอยากจะตีนะครับ มันรวมฝูงเกาะกลุ่มรวมฝูงนะครับลงทีเป็นฝูงเลยนะครับ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันในช่วงบ่ายๆครับทุกคนไป บ่ถือ อ่ะทุกคนก็ฝนมาแล้วนะครับ หลังจากผมทานข้าวทานอะไรสับเสร็จนะครับ ทุกคนฝนก็มา อีกหน่อยจะหนักเลยนู่นนะครับ มืดมาเลยนะครับ อ่ะก็ลาคลิปกันไว้เท่านี้เลย ก็ยังแห้วเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอด ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตาม คลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ ไป โอ้